บาทเสด็จ
เสแสร้งแกล้งทำ
อืม ถ้าเจ้ารู้สึกอิจฉางั้นอีกสองวันพอเจ้าตายก็ให้ลูกหลานสกุลหวังของเจ้าเอาป้ายวิญญาณของเจ้าออกมาก็พอแล้ว
เอ๊ะฝ่าบาทระวังพระบาทพะยะค่ะ
เจ้าคือหูหญิงคนไหนของตระกูลเว่ย
ทูลฝ่าบาท หม่อมฉัน คือภรรยาของแม่ทัพน้อยเว่ยจุนแห่งจวนเจิ้นกัวโห บุตรสาวแม่ทัพใหญ่ซีเป่ยฉู่วี
ที่พวกเจ้าคุกเข่าเฝ้าข้าอยู่ตรงนั้นตั้งนานต้องการอะไรเหรอ
ที่พวกหม่อมฉันพากันมาที่นี่ ก็เพื่อขอร้องให้ฝ่าบาท ปล่อยเว่ยวินคุณชายเจ็ดตระกูลไว้ได้หรือไม่
แคว้นมีกฎหมายของแคว้น
หม่อมฉัน เข้าใจ กฎของแคว้น ไม่ได้มีเพื่อความปรารถนาส่วนตน หม่อมฉันมาจากตระกูลแม่ทัพ และเคยติดตามบิดาออกศึกปกป้องแคว้น และครอบครัว ก็คือหน้าที่ ตระกูลไว้ก็ยังเป็นเช่นนี้ หม่อมฉัน ไม่รู้ว่าตระกูลไว้ผิดตรงที่ใด และไม่รู้ว่าคุณชายเจ็ดทำอะไรผิด รู้เพียงว่า ตระกูลไว้จงรักภักดี และหากฝ่าบาท จะต้องให้คุณชายเจ็ด จ่ายค่าตอบแทนที่ทำผิดพลาดไป หม่อมฉันขอฝ่าบาททรงโปรด ปล่อยให้เขาตายในสนามรบเถอะ แต่ไม่ใช่ในคุกเช่นนี้ เพื่อเติมเต็มใจที่ปกป้องแคว้นของตระกูลไว้
ป้ายวิญญาณแม่ทัพจงอู่เว่ยจิ้นพี่ชายผู้ล่วงลับและเจิ้นกัวโหนายท่านเว่ยจงผู้ล่วงลับ รองนายกองจงอู่เว่ยหยาพี่ชายผู้ล่วงลับ ให้เว่ยวินมาพบข้านะ
พี่หญิงใหญ่ พี่หญิงใหญ่
คุณชายเจ็ดตระกูลเว่ยเว่ยอิน ถวายบังคมฝ่าบาท
แค่ให้คุมขังเขาเอาไว้ทำไมเขาถึงบาดเจ็บอยู่ในสภาพนี้ได้ เฉาเยียน ข้าไม่รู้จริงๆว่าศาลต้าหลี่ของเจ้าจะไร้ความสามารถเช่นนี้ทำเป็นจะทรมานให้สารภาพเหรอ ทูลฝ่าบาทกระหม่อมทำตามพระบัญชาไม่กล้าล้ำเส้นเด็ดขาดพะยะค่ะ
หรือว่าฝ่าบาทให้เจ้าเคี่ยนโลงศพของบิดาและพี่ชายข้าต่อหน้าทารกำนัล เคี่ยนฮูหยินใหญ่ และบีบให้มารดาข้าต้องตายอยู่บนถนน
ตระกูลเว่ยของเจ้ามันเป็นขุนนางต้องโทษ
ข้าเป็นขุนนางต้องโทษหรือไม่ โทษของข้าฝ่าบาทคือผู้ตัดสินเท่านั้น ข้าแค่ถามเจ้า เรื่องนี้เป็นรับสั่งของฝ่าบาทหรือไม่ ตอบข้ามา ข้าไม่เคยถูกตัดสินโทษเจ้ากลับมาลงโทษโดยพลการกดขี่ขุนนางในราชสำนัก ก็เป็นรับสั่งของฝ่าบาทเช่นกันอย่างนั้นเหรอ
อัครเสนา
ฝ่าบาท เรื่องนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปแต่ใต้เท้าเฉากลับหยามตระกูลเว่ยทั้งตระกูลช่างเป็นความอับอายของราชสำนักจริงๆ
ทหาร เจ้ากรมศาลต้าหลีเฉาเย็นละเลยหน้าที่ลงทันตามอำเภอใจจับเข้าคุกรอการลงโทษ ฝ่าบาทกระหม่อมถูกใส่ความกระหม่อมทำเพื่อแคว้นฝ่าบาทฝ่าบาทโปรดวินิจฉัยด้วยฝ่าบาทไว้ชีวิตกระหม่อมด้วยฝ่าบาทฝ่าบาท
ขอบพระทัยฝ่าบาท
ฝ่าบาททรงพระปรีชา
เว่ยจง คือสหายที่ร่วมเรียนของข้าเสียดายที่เขาสละชีวิตเพื่อแคว้นไป ข้าย่อมรู้สึกเห็นใจสายเลือดตระกูลเว่ยของเขาเป็นธรรมดาเว่ยวิน ข้าหวังว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดีฟื้นฟูจวนตระกูลเว่ย ขอแค่เจ้ายังอยู่ จิตวีรบุรุษตระกูลเว่ยก็ยังอยู่ เจ้าเจ็ด เจ้ารู้ถึงความลำบากใจ ของเสด็จลุงบ้างหรือไม่
เว่ยวินไม่เข้าใจเรื่องอะไรมากมาย เว่ยวินรู้แค่ว่า เว่ยวินคือคนของตระกูลเว่ยปกป้องแคว้นเว่ยปกป้องแผ่นดินปกป้องราษฎร ไม่เสียใจตราบชั่วชีวิต
ดี ดีแล้ว กลับไปเถอะ กลับไปรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆล่ะ ฮะ
ขอบพระทัยฝ่าบาท
大雪飘落，苍凉夜色。风吟唱着飘渺的挽歌，身后的山河，身前的抉择，在这时刻寂然沉默。岁月镜花，故事像一场梦啊，我的牵挂在岁月中崩塌。鲜衣怒马，意气风发，最后散落寂寥天涯。转眼，过往满是风沙。岁月镜花，回忆像一场梦啊，回首刹那，思念都被风化。谁的年华伴着晚霞，淹没在这山河之下，天边只剩一弯月牙。
ข้ารอดชีวิตกลับมาแล้ว
ไม่เลว ไม่ให้ข้ารอนานเกินไป